หินงอกหินย้อยสวยจริงๆค่ะ
ทุกๆคนคะ ทางตอนเหนือของรัฐเวอร์จิเนียเนี่ยจะมีถ้ำหินงอกหินย้อยที่มีความสวยมากๆ สวยและก็ใหญ่เป็นอันดับสี่ของถ้ำในอเมริกาเลยนะคะ เราอยากให้คุณผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านมาเห็นกับเรามากๆเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะข้างหน้าเรา
วันนี้เราก็เลยขออาสานะคะพาทุกๆท่านเข้ามาชมความสวยงามภายในถ้ำแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้เห็นความงามภายในนะคะ
อยู่ตรงกลางเลยจนถึงข้างล่างเลย
ความงดงามของหินงอกหินย้อยที่ธรรมชาติได้ก่อตัวสร้างขึ้นมาเอง
ไป
ภายในถ้ำยังมีสระน้ำอธิษฐานอีกด้วย
มีคนล้อม เบียด
ไปเที่ยวด้วยกันนะคะทุกๆคน
วันนี้เราก็เตรียมกับข้าวนะคะ เรากำลังจะออกไปโรดทริปสั้นๆกัน ทำข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียวไป
Who's that for?
อาหารกลางวันโรดทริปของเรา <laughs> จัดเต็มค่ะ
Mm-hmm.
Where we heading today, darling?
We're going to Winchester to spend the night. We'll meet friends and spend the night, but we're gonna drive straight west and drive north through Shenandoah National Park. We've never been there.
How how long it take? One hour
It's gonna take an hour and a half to get to the first place, and then we'll go way up here, Winchester.
thirty minutes.
So it's gonna take another hour after that, but we'll just go slow through the national park.
โอเค ไปเที่ยวกับเราค่ะวัน นี้
We come back this way tomorrow if you want. There might be something we wanna see on the, on the way back.
วิวข้างหน้าเราตอนนี้นะคะ ก็เหมือนกับดูๆไปก็คล้ายวังน้ำเขียว บ้านแต่ละหลังนี่ก็สวยงามนะคะ
We just gotta find civet poop coffee.
Yeah. <laughs> กาแฟขี้ชะมดนะมองหากาแฟขี้ชะมด จะดื่มกันเหมือนวังน้ำเขียว It's nice. มีภูเขาภูมิประเทศ แถวนี้นะคะ That's nice. สวยงามไม่ค่อยมีรถวิ่งเลยค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ เรากำลังมุ่งหน้าไปอุทยานแห่งชาติชนันดอร์ Shenandoah National Park
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่ค่อยมีรถจอดหรือว่ามีบ้านคนหนาแน่นเท่าไหร่ก็มีช่วงนี้แหละค่ะที่เห็นมีรถจอดอยู่กันเยอะๆ บ้านแต่ละหลังก็อยู่ห่างกันนะคะ บางหลังนี่สร้างอยู่ภายในป่าเนี่ยเวลาใบไม้ร่วงเนี่ยถึงจะมองเห็นบ้านเขาค่ะ
Sperryville.
That's where we're at, Sperry.
Oh, look at that.
ขวามือของเรานะคะเป็นบ้านไม้เก่าค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็คงจะสร้างเป็น
Turn to be a coffee shop.
ร้านกาแฟหรือไม่ก็เป็นร้านอาหาร นะคะ
In Thailand, you know, all the roadside like this is gonna be a
ย่านนี้ก็จะเป็นโซน ใกล้ๆกับ
coffee shop
อุทยานแห่งชาติค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะผ่านไปผ่านมา แต่ว่าของอเมริกาเนี่ยก็จะไม่มีร้านรวงอะไรอยู่ใกล้เลยค่ะเพื่อนๆ ดีนะที่เราหอบไก่ย่างกับข้าวเหนียวแล้วก็พวกผลไม้มาด้วย ขับรถมาชั่วโมงกว่าๆก็มาใกล้ๆกับอุทยานแล้วค่ะ ถึงโซนนี้ก็จะมีบ้านคนเยอะหน่อยนะคะ คล้ายๆเป็นชุมชนขนาดย่อมของเขา ก็จะเห็นว่ามีบ้านเรือนอยู่ติดกัน แล้วก็พอจะมีร้าน business ร้านค้า
แค่ขับรถชมสองข้างทางอย่างนี้ก็ก็เพลิดเพลินมีความสุขแล้วค่ะ
อยู่บ้างนะคะ แต่ว่าไม่เห็นมีร้านอาหารค่ะเพื่อนๆ
คุณผู้ชม
Hey, there's caverns. There's a, we can go to a caverns here, babe.
What is it called?
Cavern, a cave.
Cave.
ใกล้ๆกับอุทยาน
Go to a cave.
แห่งชาติชนันดอร์นี่ก็จะมีถ้ำอยู่หลายที่อยู่นะคะ
Cave tour.
แต่ว่าเราจะขอขับรถ survey ค่ะ ขับรถขึ้นไปดูยังอุทยานแห่งชาติชนันดอร์ก่อนสักหน่อยว่าเป็นยังไง เพราะว่าเรายังไม่เคยมาเลยนะคะ สนใจที่จะมาหาที่กางเต็นท์นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นในรูปถ่ายในเว็บไซต์แล้วที่นี่เนี่ยเหมาะกับการมาตั้งแคมป์นะคะ
Right, babe.
มาแคมปิ้งกันมากๆเลยนะคะ
That is
มา survey ก่อนนะคะ ไม่ได้ว่าจะมาตั้งแคมป์กันวันนี้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามี plan ว่าจะไปค้างคืนกันที่เมืองวินเชสเตอร์ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงบริเวณทางเข้าของอุทยานแห่งชาติชนันดอร์แล้วนะคะ แต่ว่า
Uh, the exit to go to.
เราตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นไปต่อค่ะ เพราะว่ามันจะใช้เวลานาน
A few moments later.
ขับรถลงมาจากอุทยานนะคะ เราก็มาเจอกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ ลูเล่คาเวิร์นส์ เราเห็นว่ามีรถทั้งทั้งรถทัวร์รถบัส แล้วก็เด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่มาที่นี่กันเยอะเลยก็เลยอ่ะลองดูสักหน่อยลองเข้ามาชมว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
เดินเข้ามาภายในบริเวณ จุดแรกนะคะ
เรานี่ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนว่าสถานที่ที่เราไปนั้นน่ะคืออะไรนะคะ เพราะว่าตั้งใจที่จะมาเที่ยวหาเพื่อนค่ะ แล้วก็แวะเที่ยวสักหน่อยสองข้างทางมีอะไรให้น่าเที่ยวเราก็จะแวะไปนะคะ พอเข้ามาในถ้ำนะคะ จุดแรกที่น่าตื่นตะลึงที่เราได้พบเจอนั่นก็คือจุดนี้ค่ะ เขาตั้งชื่อหินงอกหินย้อยอันนี้ว่าวอชิงตันนะคะ ตั้งตามชื่อประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา สวยงามมากๆเลยค่ะ เนื่องจากเราไม่ทราบว่าเราจะได้มาเที่ยวถ้ำนะคะ เราก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์พิเศษในการถ่ายทำในถ้ำนะคะ เราก็ใช้มือถือถ่ายนะคะ ทุกคลิปที่เราถ่ายนั่นก็คือมือถือนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันจะพิเศษหน่อยก็คือถ้าไปตรงไหนที่มันไม่มีแสงนะคะ ก็อาจจะต้องได้ใช้
Reflection. Oh yeah,
ไฟ แสงไฟช่วยนะเราก็ไม่มีอุปกรณ์พิเศษตรงนั้นนะคะ
that's reflection.
มาดูตรงจุดนี้กันค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะข้างบนข้างล่างนั้นมันเหมือนกันนะคะ
Avatar.
นั่นข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำน้ำค่ะ
The whole trip to me right there.
จุดที่ลึกที่สุดนั่นก็คือห้าสิบ ห้าสิบเซนหรือยังไง
Wow.
ก็ เวลาน้ำภาพสะท้อนน้ำจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยภาพ
นี่คือภาพสะท้อนจากน้ำ
ข้างบนเป็นหินงอกหินย้อยข้างข้างล่างเป็นน้ำก็จะได้ภาพแบบนี้นะคะ ดูดูแล้วก็เวียนหัวนิดนึงค่ะแต่ว่ามันของจริงเนี่ยตื่นตะลึงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆใครที่เขา
It's one of the most beautiful things I've ever seen.
เป็น
Yeah.
โฟโตกราฟ
I've never seen anything.
เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นช่างภาพอะ
Fantastic.
This is over the top.
ช่างภาพมืออาชีพเนี่ยเขาจะถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน
I just can't get over it. Look how beautiful.
Yeah. Oh my God, this is look look at it.
It's magical, babe.
This is a
This is
real picture.
มีการค้นพบถ้ำแห่งนี้นะคะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ
Wow.
อุณหภูมิภายในถ้ำก็อยู่ที่ราวๆสิบสององศาทั้งปี จุดที่ลึกที่สุดของถ้ำก็อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเมตรนะคะทางเดินก็สะดวกคนที่นั่งวีลแชร์เนี่ยก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะแล้วก็คนที่มีน้องหมานะคะก็หมาก็เข้ามาได้แต่ต้องอยู่ในสายจูง
Wow, you're right.
ประวัติการค้นพบถ้ำแห่งนี้ก็มีความ เป็นมาที่น่าสนใจนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขอเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ
It's a Buddha image.
ก็คือว่าเจ้าของที่ดินเดิมแห่งนี้นะคะเขานะมีปัญหาเรื่องการเงินเขาเป็นหนี้สินแล้วก็ทางศาลนี่ก็จะต้องให้เขาขายทรัพย์สินเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ลูกหนี้ทั้งหลายนะคะแล้วก็คนที่มาซื้อที่คนที่จะมาซื้อที่ดินของเขานะคะก็ได้มาสำรวจที่ดินก็มีประมาณ สี่ห้า คนเข้ามาสำรวจที่ดินแล้วเขาก็มาเจอกับถ้ำแห่งนี้ โดยบังเอิญนะคะโดยที่เขารู้ว่าเจ้าของที่เดิมเนี่ยไม่รู้แต่ว่าพอเขามาค้นพบว่ามีถ้ำแห่งนี้นะคะเขาก็ปิดเป็นความลับ
มีเงินแล้วก็ มีเงินแบงก์แล้วก็มีเงินเงินเหรียญเยอะเลย
เพื่อให้ขบวนการขายทอดตลาดเนี่ยไม่ได้แจ้ง มูลค่าที่แท้จริงของ property ของที่ดินแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะได้ซื้อในราคาถูก เขาก็ได้ปิดเป็นความลับนะคะจนกระทั่งขบวนการซื้อขายได้เสร็จสิ้นไปแต่ก็ความมาแตกซะก่อนที่หลังค่ะเจ้าของที่เก่าก็เลยฟ้องร้องกลับว่าเป็นการฉ้อโกงกันค่ะเป็นการโกงการซื้อการขายเพราะว่าเขาไม่ทราบว่ามี ถ้ำอยู่ในที่ดินของตัวเองเพราะว่าถ้ารู้ว่ามีถ้ำที่สวยงดงามแบบนี้นะคะราคาที่ดินก็ยิ่งสูงเข้าไปอีกนะคะ
You love it?
ปัจจุบันนี้ถ้ำอันนี้ก็เป็นของเอกชนนะคะเป็นของลูเล่ คาเวิร์นค่ะ
Again, tell me, uh, I forgot the name.
ค่าตั๋วเข้ามาประมาณยี่สิบหกหรือยี่สิบแปดดอลลาร์ต่อคนนี่แหละค่ะที่
Um, Carvin, Carvin,
เราก็จำไม่
Luray.
Luray,
ได้
Luray. L U R A Y. Luray. Luray Caverns.
Luray Carbon, Luray, ถ้ำ Luray.
Luray.
It's like Blu-ray without the B.
Uh-huh, Blu-ray.
Just Blu-ray.
Oh my God.
Holy
This is fantastic. Unbelievable. สวย ว้าว Beautiful. Fantastic. อันนี้นะคะดูเหมือนว่าเป็นต้นไม้ใหญ่กำลังล้มโค่นล้มลง ลักษณะจะเป็นเหมือนต้นไม้ล้มลงมานะคะ
หินงอกหินย้อยนี่มีหลายสีนะคะ มีสีขาว สีเหลือง สีเทา แล้วก็สีดำ มันเป็นขบวนการสร้างสรรค์ของธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ
คือในถ้ำนี่สวยสวยมากๆ อากาศเย็นแต่ว่าไม่เย็นเจี๊ยบนะคะ อาจจะเป็นเพราะเรามีแจ็คเก็ต แต่พอเดินเข้ามาในถ้ำนี้เราเดินตลอดเนี่ยมันก็จะทำให้อุณหภูมิร่างกายมันอุ่นขึ้นมา ทางเดินก็สะดวกค่ะ ทางเดินปูอิฐ ว้าว สวยมากๆ Look at it. Unbelievable.
It's looking good.
หินงอกหินย้อยสวยจริงๆค่ะ ด้านหลังมาเดี๋ยวจะแพนกล้องไปข้างหน้า ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าเราอยู่ตรงกลางเลย เขาไม่ให้จับนะคะ หินย้อยลงมาจนถึงข้างล่าง
ภายในถ้ำนะคะ ก็ยังมีการค้นพบ โครง
We were just
ตรงนี้
กระดูกมนุษย์ค่ะ
right up there.
อายุราวๆ ห้าร้อยปี
จนถึงข้างล่างเลย
สันนิษฐานว่า โลงศพของเธอนะคะ ร่วงหล่นลงมาจากชั้นดินนะคะ ลงมาที่ถ้ำแห่งนี้ ก็คงจะเป็นคนเนทีฟอเมริกาค่ะ ที่ว่าคนอเมริกันดั้งเดิมที่เขาอยู่อาศัยในในพื้นที่แห่งนี้มาก่อนนะคะ มีการฝังศพแล้วก็มันได้ทรุดตัวลงมานะคะทุกๆคนดูตรงนี้ค่ะ อยากให้เห็นด้วยกัน นี่ตรงนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยคล้ายๆกับเจดีย์เลย ทีแรกเราคิดว่ามีคนเอามาตั้ง แต่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมานะคะ รูปทรงคล้าย
This is uh, the deepest.
เจดีย์
We're at the bottom.
จุดนี้ที่ เรายืนอยู่นี่คือจุดที่
Mm-hmm.
ลึกที่สุดค่ะคือ
Hundred and uh,
hundred sixty-four feet below.
ความลึกก็คือเจ็ดสิบหกเมตร
Incredible, fantastic, wonderful, so beautiful and amazing. Oh my God, what it is? What is this thing?
Is this dream? I'm not dreaming now. I walk into the beautiful cave. Oh my God. I use this beautiful word so much. Sleep carefully. <laughs>
The heck?
Oh, wow.
That's a great slip carefully sign. Whoa. We're going down again?
Go down, yeah, go down.
I thought we were already at the bottom. We gotta go back up.
Come on, go down, darling, walk.
Fried eggs.
อ๋อ
Kind out.
ไข่ดาว โอ้มุมนี้ก็คือ <laughs> fry egg what ชาวชี้ให้ดูตรงนี้ ไข่ดาว ไหนไข่ดาวอยู่ไหน อ๋อรู้
และอันนี้ก็มีรูปทรงเหมือนไข่ดาวนะคะ โอ้ หินงอกหินย้อยเนี่ย
ตรงนี้เรียกว่ามุมไข่ดาว
มีรูปทรงที่น่าทึ่งมากเลย ธรรมชาติได้สร้างขึ้นมานะคะ และภายในถ้ำนี้นะคะ ก็มีไฮไลท์อย่างหนึ่งนั่นก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ เครื่องดนตรีชนิดนี้เห็นว่าใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เขาจะมีขบวนการอะไรของเขาเนี่ยจับเสียงต่างๆภายในถ้ำแล้วก็สร้างเป็นเสียงดนตรีนะคะ เป็นเสียงเบาๆ ตรงจุดนี้เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เป็นความบังเอิญนะคะ ที่เราได้มีโอกาสแวะเที่ยวชมถ้ำลูเล่คาเวิร์นแห่งนี้นะคะ เราทั้งสองคิดว่ายังไงวันหนึ่งเราก็จะต้องหาเวลานะคะ กลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งแน่นอนค่ะ เพราะว่าก็อยู่ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่นะคะ ขับรถมาก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น เราจะต้องกลับมาแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันสวยงามมาก ภายในถ้ำนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ในการที่จะเที่ยว
ภายในถ้ำ
ดูให้จนทั่วนะคะ
หินงอกหินย้อยนะคะ โอ้สวย
ถ้ามีเวลาก็อยู่ประมาณชั่วโมงนึง
มากๆ เราใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยค่ะ
ถ้ารีบๆหน่อยก็สี่สิบห้า นาที
ว้าว แล้วก็สวย
แต่ว่าเราก็จะมีสถานีต่อไปนะคะ เราจะไปที่เมืองวินเชสเตอร์ เพื่อเพื่อที่จะไปเจอกับเพื่อนเก่าของชาวนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันมาตั้ง ยี่สิบห้า ปีแล้ว ความสวยงามในธรรมชาติที่ค้นพบโดยบังเอิญนะคะถ้ำแห่งนี้
I don't like Disneyland.
แล้วก็เป็น
I'm not a fan of Disneyland.
การ ทริคของการขายนะคะ
It's a,
การฉ้อโกงกัน
but this is a
เพราะว่าต้องการ ซื้อในราคา
yeah, real thing, real life,
ที่ถูกจากเจ้าของเก่านะคะ
nature.
แล้วก็มีการขึ้นโรงขึ้นศาลเข้ามาเกี่ยวข้องจนเรียกร้องความยุติธรรมกลับมาก็ได้คืนนะคะ นี่ก็คือเมืองวินเชสเตอร์นะคะ เป็นวันที่เราขับรถออกจากเมืองวินเชสเตอร์เป็นวันเสาร์ค่ะ เพราะว่าเราเจอกับเพื่อนของชาวแล้วนะคะ เมื่อวันศุกร์ตอนตอนเย็น มีเวลาเจอกันแค่นี้ค่ะ
That's the cemetery.
โอกาสหน้าจะกลับมาใหม่ เพราะว่าเราได้กลับมาเจอเพื่อนเก่าของชาวที่นี่แล้วก็ครั้งหน้าก็จะได้กลับมาเยือนเมืองแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรเด็ดๆ มาถ่ายทำให้คุณผู้ชมรับชมอีกครั้ง ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ